สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สองครับ ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคปลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ศึกบิ๊กแมตช์นะ เป็นการดวลกันระหว่างจ่าฝูงกับรองจ่าฝูง อ๋อไม่ใช่สิ เป็นการดวลกันระหว่างรองจ่าฝูงกับทีมอันดับที่สาม เพราะเมื่อคืนอาร์เซนอลเขาชนะเขาขึ้นเป็นจ่าฝูงแล้ว แต่ไม่อยากให้มันเป็นเลยอ่ะ เพราะมันทำเราเสียตังค์ น่า อุตส่าห์จะบวกแบบเยอะๆซะหน่อย นะ หัวค่ำมากันครบเลย ไกอารี่เอาบวกบาเยิร์น โอ้โห ตัวดึกอาร์เซนอลโบโลญญาตายเรียบ แม่แทนที่จะบวกเยอะๆ อ้าว บวกน้อยอีกแล้ว แต่เอานะ ก็ยังบวกนะ ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งขันกันตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้า แมนซิตี้ทีมเยือนบุกต่อปาปาลบสิบ ก็ยังงงอยู่ ทำไมให้แมนซิตี้บุกมาต่อราคานอกบ้านนะ ถ้าไม่นับอาร์เซนอลผลเมื่อคืน ก็ลิเวอร์พูลมันจ่าฝูงนะ แมนซิตี้มันคือรอง แล้วเอาบอลรองนอกบ้านมาต่อราคาใส่ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลมันอ่อนกว่าแมนซิตี้ตรงไหนวะ ก็ยังคิดและแปลกใจ เออ ถ้าแมนซิตี้ลงเล่นในบ้านแล้วต่อราคาปาปาลบสิบ อันนี้ก็เข้าใจได้ บุกมาต่ออย่างนี้มันหมายความว่ายังไง ให้เหลี่ยมไหนแมนซิตี้ดูดีกว่า ลิเวอร์พูลฟอร์มที่ผ่านมาก็สะเดาขนาดนั้น น่า น่าสนใจ น่าสนใจจริงๆ เพราะนี่มันคือเกมแห่งสำคัญมาก มันอาจหมายถึงทีมที่คว้าแชมป์ลีกในอนาคต ถ้าจบด้วยการเสมออาร์เซนอลยังคงเป็นจ่าฝูงต่อไปตามด้วยลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ ถ้าลิเวอร์พูลชนะลิเวอร์พูลกลับเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิม ทิ้งแมนซิตี้ไปอยู่อันดับที่สามแทนอาร์เซนอล ถ้าแมนซิตี้ชนะแมนซิตี้จะขึ้นไปอยู่จ่าฝูงนะครับ และอาร์เซนอลอยู่เป็นรองและลิเวอร์พูลตกจากจ่าฝูงมาอยู่อันดับที่สามเลย อ่า ก็ต้องบอกว่าวันนี้เกมนี้สำคัญมาก หัวตารางจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ เดี๋ยวได้รู้กันนะ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงครับ อันดับและคะแนนในตารางเหมือนเดิมนะครับ แม้จะเป็นคู่ใหญ่บางท่านก็รู้กันอยู่แล้ว แต่ก็เอานะทวนกันหน่อยนะ ตารางลีกเป็นยังไง ผลงานเป็นยังไง การลงทุน การเจอเจอกัน ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ทิศทางไหนดี บอลโอเคจะเลือกทางไหนนะ เจ้าบ้านหรือทีมเยือน ไป ไปลุ้นพร้อมๆกันครับ สำหรับ บิ๊กแมตช์ แน่นอนครับในตารางลีกตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะ ก็ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่หนึ่งแมนซิตี้อันดับที่สอง นะก็ไล่ตามนี้ก็แล้วกันนะคุณรู้กันนะ ไม่ไม่ไม่ว่ากันแล้วกันนะว่าจริงๆแล้วมันต้องเป็นอาร์เซนอลอันดับหนึ่ง แล้วลิเวอร์พูลสองแมนซิตี้สาม ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเบียดกันอยู่สามทีมเนี้ยหกเอ็ดหกสองหกสามตอนนี้ก็กลายเป็นหกสองหกสามหกสี่ ผัดกันขึ้นผัดกันลงได้แน่นอนเกมนี้สำคัญมาก สำหรับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้เพราะว่าตอนนี้จำนวนเกมมันแข่งเท่ากันด้วย โอ้ต้องบอกว่าเตะกันไฟแลบแล้วครับและดูขุมกำลังวันนี้ ลิเวอร์พูลก็ใช้ชุดใหญ่ไฟกระพริบแมนซิตี้ก็ใช้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เจอกัน บอลสไตล์ดุดันเกมรุกคมเกมรับเหนียวแน่น อ่าต้องบอกเลยครับว่า มันมันน่าจะมันมากๆนะครับประตูได้เสียก็ใกล้เคียงกันเหลือเกินพระเจ้าคุณลุนช่องเลย <coughs> และนี่คือในตารางลีกเบื้องต้นครับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ ผลงานห้าเกมหลังสุดของลิเวอร์พูลห้าเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งเสมอหนึ่ง ไม่ดีตรงไหน เกมเดียวที่เสมอเป็นเกมนัดชิงในลีกคัพและสุดท้ายพวกเขาคว้าแชมป์ ที่เหลือชนะหมด ใช้ผู้เล่นชุดสำรองก็ชนะใช้ผู้เล่นชุดเยาวชนก็ชนะ ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ก็ชนะ ขาดบ้างอะไรบ้าง drop บ้างพักบ้างก็ยังชนะ สรุปแล้วว่าการลงทุนก็กำไรไปสามเกม เจ้าหนึ่งขาดทุนครึ่งเดียว หักลบกบหนี้แล้วยืนแดนบวกนั่ง เอ็ม เค ได้นั่งเหลาได้ เรียกว่าผลงานดีและมีกำไร แฟนขาจรขาประจำก็ล้วนชื่นชอบลิเวอร์พูล มาเพราะลงทุนด้วยแล้วไม่ค่อยขาดทุนไม่ค่อย อผิดพลาด นะครับหลายในเกมก็ สร้างความตื่นตาตื่นใจ พลิกชนะหรือว่าแซงแบบโอ้โห ถล่มทลาย และวันนี้ลงเล่นในบ้านด้วยเป็นเกมที่โคตรสำคัญครับ นะเจเกนคล็อปจะวางหมากมาแบบไหนน่าลุ้น นะนวลกึ่นนอกจากนวลกันในสนามแล้วต้องนวลกึ่นกุนซือ ที่โคตรเก่งด้วยกันทั้งคู่ด้วย ในขณะที่แมนซิตี้ห้าเกมหลังสุดชนะรวด อย่ามองนะว่าแค่ไอชนะรวดกับไอชนะสี่เสมอหนึ่งเนี่ยทำให้ราคาทีมจะบวกต่อ น่าแปลกใจมาก แต่เดี๋ยวก่อนนะแมนซิตี้เนี่ยที่บุกมาต่อราคานอกบ้านเนี่ย ชนะห้าเกมติดก็จริงนะ ผลงานโคตรดีโคตรเท่โคตรหล่อ แต่ขอโทษนะครับ ใครที่ตามแมนซิตี้ทั้งขาจรทั้งขาประจำ ร้องยี้นะ กำไรแค่เกมครึ่งอ่ะขาดทุนไปสองเกมเต็มอ่ะถ้าบวกกันแล้วนะ หักลบกบหนี้แล้วยืนแดนลบนะครับยืนแดนลบนะ ตามทีมแมนซิตี้นี่ไม่ได้มีกำไรง่ายๆนะขาดทุนก็บ่อยนะครับยิงไม่ขาดก็บ่อยนะครับ เอ้ย จุดนี้ถูกมองข้ามไปหรือเปล่า ถึงให้บอลนอกบ้านมาต่อราคาในบ้านแบบนี้ เป็นบอลที่แพ้ราคาบ่อยนะครับแมนซี่เนี่ย ขนาดชนะห้าเกมติดแต่แพ้ราคาถึงสามเกมอ่ะ มันทำให้ต้องฉุกคิดนะ เมื่อลิเวอร์พูลนั้น แพ้ราคาแค่เกมเดียวด้วยผลเสมอเสียครึ่งนะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ดูแล้วลิเวอร์พูลดีกว่าในแง่การลงทุนการทำกำไร ผลงานถือว่าสูสีดูดี อันดับก็ถือว่าสูสีดูดี การเจอเจอกันก็สูสีดูดีนะเพราะเราสังเกตดูจะเห็นว่าแมนซิตี้ก็ชนะสองครั้งกับการลงเล่นในบ้าน ลิเวอร์พูลชนะสองครั้งก็ครั้งหนึ่งก็ลงเล่นในบ้าน อีกครั้งหนึ่งลงเล่นสนามกลาง <coughs> เจอกันล่าสุดเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง บอกเลยทุกอย่างก้ำกึ่งหมด ก้ำกึ่งหมด ทีนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วล่ะ ว่าจิตใจเพื่อนๆอ่ะ อยู่ทางไหน อยู่ทางลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้ในเกมนี้นะจริงๆนะ จะเชียร์ฝั่งไหนมันก็ไม่ผิดอ่ะ เพราะมันก้ำกึ่งเหลือเกิน ไปส่องพูลโดยแฮนดิแคปกันบ้าง ตัวพูลตัวแฮนดิแคปวันนี้เจ้าทั้งห้าราย มองว่าเสมอครับ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอ ตัวเจ้าบ้านปรับขึ้นสองลงสาม ตัวทีมตัวทีมเยือนปรับขึ้นสี่ลงหนึ่ง ถ้าถามนะ เอาตามพูลนี่เลยนะ เจ้ามองว่าคู่นี้เสมอกันไป แต่ถ้าเสียงส่วนใหญ่ ถ้าจะมีทีมหนึ่งทีมใดชนะ เสียงส่วนใหญ่มองว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสมากกว่าในเกมนี้นะ เพราะลงสามขึ้นสองไง ในขณะที่แมนซิตี้นั้นขึ้นสี่ลงหนึ่งนะ อ่า แต่พูลหลักๆอ่ะห้าเจ้าครบถ้วนในคือโอกาสเสมอ แฮนดิแคปเป็นใคร เป็นแมนซิตี้บุกมาต่อปอปา บุกมาต่อปอปา เจ้าปิดเจ้าเจ้าปิดราคาเป็นหนึ่งราย เหลือสี่ราย สี่รายที่ว่านี้ยืนอยู่กับบอลรองลิเวอร์พูลครบถ้วน บอลต่อแมนซิตี้ปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วน เพราะนั้นแฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับบอลรองแมนไออยู่กับยืนอยู่กับบอลรองลิเวอร์พูลเจ้าบ้าน ไปในทิศทางในการราคาพูลที่เชื่อว่าจะเสมอ สอดคล้องกันเป็นอย่างดี บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่ดูยังไงลิเวอร์พูลก็ไม่มีอะไรเป็นรองแมนซิตี้ อาจจะดีกว่าในแง่การลงทุนด้วยซะด้วยซ้ำไปนะ เมื่อเป็นอย่างนี้บอลโอเคก็ไม่ลังเลใจครับ สวนรองลิเวอร์พูลเจ้าบ้าน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวครับ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง ใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้อยู่รองหงแดง มั่นใจไม่แพ้ ไม่แพ้และมีโอกาสชนะแมนซิตี้มากกว่าโดยถ้าดูจากราคาพูลเมื่อสักครู่ หรือดูจากแฮนดิแคปเมื่อสักครู่ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า รบกวนติดตามด้วย ขอบคุณมากๆ